นิทานสั้นๆ 5 เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อความสนุกสนานและข้อคิดดีๆ 1. ลูกเต่าใจกว้าง วันหนึ่งลูกเต่าน้อยเดินไปตามชายหาดมันเจอกับก้อนหินเล็กๆ ที่ถูกคลื่นซัดขึ้นมาลูกเต่าคิดในใจว่า ถ้าฉันแข็งแรงกว่านี้ฉันจะช่วยเหลือผู้อื่นได้แน่ มันจึงตัดสินใจขยับก้อนหินนั้นไปให้พ้นทางในที่สุดเต่าตัวน้อยก็ทำได้ทำให้มันเข้าใจว่าการช่วยเหลือผู้อื่นไม่ต้องการพลังมากแต่ต้องการความตั้งใจ 2. ต้นไม้ที่อยากเดินทาง มีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งใฝ่ฝันที่จะเดินทางไปที่ไกลๆแต่เพราะรากของมันฝังลึกลงไปในดินมันจึงไม่สามารถไปไหนได้วันหนึ่งนกตัวเล็กๆบินมาเกาะกิ่งของต้นไม้และเล่าเรื่องราวการเดินทางของมันให้ฟังต้นไม้จึงเข้าใจว่าบางครั้งการฟังเรื่องราวจากคนอื่นก็เหมือนการได้เดินทางไปทั่วโลก 3. หนูน้อยกับดวงจันทร์ หนูน้อยคนหนึ่งชอบมองดวงจันทร์ทุกคืนเธอใฝ่ฝันว่าอยากจะขึ้นไปบนดวงจันทร์วันหนึ่งเธอได้บอกแม่ถึงความฝันของเธอแม่ยิ้มและพูดว่าลูกไม่ต้องไปถึงดวงจันทร์หรอก เพราะความฝันของลูกส่องสว่างในใจเหมือนดวงจันทร์ที่ส่องแสงบนฟ้า หนูน้อยยิ้มและเข้าใจว่าบางครั้งความฝันก็สวยงามเพียงแค่เรามีมันอยู่ในใจ 4. แมวน้อยผู้กล้าหาญ แมวน้อยตัวหนึ่งกลัวทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเสียงฝนตกหรือเสียงลมพัดวันหนึ่งมันหลงทางอยู่ในป่าใหญ่ด้วยความกลัวแมวน้อยตัดสินใจว่าจะต้องเผชิญหน้ากับความกลัวของมัน และในที่สุดมันก็หาทางกลับบ้านได้เมื่อถึงบ้านแมวน้อยรู้สึกภาคภูมิใจในความกล้าหาญของตน 5. กระต่ายกับเต่าในสนามแข่ง กระต่ายกับเต่าแข่งกันอีกครั้งกระต่ายครั้งนี้วิ่งเร็วเหมือนเดิม แต่เต่ามีความอดทนและเดินอย่างสม่ำเสมอแม้กระต่ายจะไปถึงเส้นชัยก่อนแต่เมื่อหันกลับไปดูเต่า ก็เดินตามมาใกล้มากกระต่ายจึงเข้าใจว่าการชนะไม่ได้สำคัญเท่ากับการพยายามอย่างเต็มที่